เป็นการแสดงความเคารพธงชัยเฉลิมพลโดยพร้อมเพรียงกัน
สนุกสนุกไหมครับ โอ้โห นาวาน้อยตะเบะนะครับ เป็นพี่ทหารไปเลย
บ๊ายบายด้วยบ๊ายบายกล้องหน่อย
บาย นี่ดูทหารน้อยนะครับ วันนี้มาร่วมงานด้วยนะครับ นี่ทหารน้อยของเรา น่ารักไหมครับโอ้นู อ่าสวัสดีครับพี่น้องนะครับ พอกันอีกแล้วนะครับ มือนี้นะครับกับ JA OLE คือเก่าครับ มือนี้ก็เป็นมือสำคัญอีกมือหนึงนะครับเนาะที่เฮาจะมาสวนสนามสาบานธงกันอยู่นี่นะครับ อยู่นี่ก็มือนี้ก็อยู่อ่า ค่ายสรรพสิทธิประสงค์นะครับเด้ออยู่นี่ก็อยู่มทบนะครับจะเป็นลานสวนสนามกว้างครับพี่น้อง แต่ก่อนอื่นครับมือนี้ก็จะพาเฮา ไปบุกหลังบ้านนะครับพาเบื้องก่อนว่านี่เบื้องหลังการแสดงนะครับ เพราะว่าเขาจะมีแสดงอ่าทางยุทธวิธีต่างๆนะครับ มีเสียงระเบิดตูมตามนะครับ รวมถึงจะมีเครื่องบินบินมาจากกองบิน ยี่สิบเอ็ด นะครับมาให้เข้าได้เบิ่งกันนะพี่น้องอ่ะหลังจากนี้จะพาบุกหลังบ้านกันครับพี่น้องไปสัมผัส สัมผัสจ่าสันครับยังไงเพื่อนมื้อนี้
โอ้สวัสดีครับ
เฮาได้รับผิดชอบหน้าที่ว่าจังไดเนาะ
โอ้สุดเขากระท่อมระเบิดภูเขาครับ
เขากระท่อม คือจังหนังเรื่องอังกอร์เลยเนาะประมาณนั้นแบบเผากระท่อม
เมียนเมียนครับ
เสียงปืนนี่ตุ้มตามตุ้มตามระเบิดก็แตกสนั่นหวั่นไหวเนาะ
ครับ
อืมก็คือว่าจะเฮ็ดจังไดก็ต้องหาเบิ่งกันเนาะติดตามเบิ่งเนาะ
จัด ครับ ติดตามมึงครับ
อ่านะครับนี่ครับเป็นกรอบอ่าฉากประกอบต่างๆนะครับของเฮานี่ครับพี่น้อง นี่ มีไก่นะครับฉากประกอบนี่ก็เป็นชาวบ้านนะครับมื้อนี้มาพามาบุกเบื้องหลังก่อน ค่ายเด้ครับนี่ให้เห็นกันข้างๆนี่ครับทีมงานนักแสดงนะครับ เออ อ่าแนะนำในห้องมือในเฮาได้รับบทอีหยังครับ
เป็นชาวบ้านครับ
เป็นชาวบ้านเนาะ
ชาวบ้าน ครับผมชาวบ้าน
อืมก็คือว่าสิอุ้มไก่แล่นหยังประมาณนี้
แม่นครับโจรเขาสิมา
<laughs>
ยิงครับก็เลยต้องอุ้มไก่แดนครับ
อืม อืมประมาณนั้นเนาะเป็นส่วนหนึ่งในฉากในการแสดงของเฮามื้อนี้เนาะครับผมนะครับก็มีนักแสดงต่างๆน้องนุ่งครับอ้ายชายเพิ่นก็มานำกันครับ
แม่นครับ
มาเด้อครับเด้อนี่เพิ่นบอก
โอ้แม่บ่
โอ้ แต่งตัวคือครับคุณนี่มือไก่นะครับพี่น้องนี่มือไก่มือไก่ ว่า มีหนวดมีเขาพร้อม อ่ะ ครับทีมงานนักแสดงนะครับพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวจักหน่อยจะพาเขาไปเบิ่งข้างในครับเอ่อน้องๆพากันมาจากจังหวัดใดแน่นอนนี่
อำนาจครับอำนาจครับ
อำนาจบ่มีศรีสะเกษบ่ หรือมีคนอุบลอยู่บ่หรืออำนาจทั้งเบิดเลยที่มานำกัน โอ้ยมีแต่ผู้บ่าวหล่อๆเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดผู้ใดเบิ่งแล้วก็มักผู้ใดก็ คอมเมนต์มาได้เด้อครับเด้อส่วนมากจะโสดครับบ่โสดแต่ผู้ถือกล้องนี่ล่ะ <laughs> อ่ะไปก่อนเดี๋ยวไปเบิ่งทางอ่าญาติเพิ่นทางหุ่นก่อนนะครับนะบ๊ายบายเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ ครับ มาดูนะครับ ตอนนี้ก็ผู้ร่วมกิจกรรม <laughs> นะครับโอ้ระวังพักครับระวังพักนะครับเพิ่นก็มานั่งอ่าคอยนะครับงานกับประมาณจักโมงครับผู้กองครับ
ก็ธงชัยก็จะเชิญอ่าบ่ายสาม
ประมาณบ่ายสาม
สามสิบบ่ายสามครึ่ง
นะครับบ่ายสามสามสิบระหว่างนี้ก็นั่งคอยก่อนนะครับ ครับ
ต้องมาก่อนครับเป็นทหารต้องมาก่อนครับ
ต้องมาก่อน ครับมาก่อน
ตรงเวลาเสมอ
<laughs> ครับผมขอบคุณครับผู้กองครับ นี่ตอนนี้เด็กๆของเราก็มาแล้วนะครับโอ้โหเยอะมากเลย
ซึ่งเดี๋ยวทางพิธีกรนะคะก็จะเรียนแจ้งท่านแขกผู้มีเกียรติ
นะครับ ไปดูทหารน้อยกันนะครับทหารน้อยนี่ครับ นี่ดูทหารน้อยนะครับวันนี้มาร่วมงานด้วยนะครับ
เมื่อตั้งอยู่ณที่พร้อมแล้ว
นี่ทหารน้อยของเรา
ครับ
น่ารักไหมครับโอ้นู่น
ขออนุญาตแนะนำอีกนิดหนึ่งนะครับ
ทหารน้อยเราก็มาเยอะเลยนะครับตอนนี้
เมื่อทาง พลเรือเดี่ยวนะครับ
นี่
เรือใบ
มาชมรถถังใช่ไหมครับเด็กๆอ่า
สำราญเรียนตัวนะครับ ก็จะมี ในส่วนของ
รอชมนะครับอีกสักครู่
นี้นะครับไว้ รู้ปัญญาหนึ่งครั้ง
ได้นะ
ปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ
มีผู้บาดเจ็บ มีการปฐมพยาบาล ฝึกการแบกหามออกจากสนามรบ ผู้รบจากทีเก้าเปิดพบรถถังข้าศึกจำนวนสองคันขอรับการสนับสนุนบรสร้อยหกทีมทำลาย
จะมีหมูน้อยอยู่ตรงนั้นนะครับหมูน้อยออนทัวร์นี่ครับอยู่บนปลสนะครับ ร้อยหก นี่จะมาสองกระบอกนะครับ มาแล้วมาแล้ว
ส่วนโชเฟอร์ หัวที่ส่วนตัว
แล้วครับไปแล้วครับไปแล้ว
ผู้สามไปได้ ใช้เวลาซักซ้อม ในการฝึกกลยุทธ์อยู่ ตลอดร่วม อาชีพจากทีมเก้าของเราผู้ขอจะสนับสนุนเครื่องยิง
ไปแล้ว
ระยะเวลาของไม่เจ็ดวินาที ยิงไปแล้วนะครับท่านผู้ชมสังเกตดูดีๆถ้าศึกหลบซ่อนอยู่ก็ต้องตายทีเดียวเชียว
อู้ร้อนมากเลยนะครับตอนนี้
โอ้ พ่อแม่พี่น้องเขาได้กลับบ้านมาแล้ว ทุกท่าน จะเห็นถึงขีดความสามารถของทหารไทยเราแล้ว ทหารมีไว้ทำไมคำถามที่ทหารหดหู่ทุกครั้งที่ได้ยิน วันนี้ขอตอบคำถามเหล่านี้ด้วยการแสดงเหล่านี้ เกิดเป็นไทยเลือดในกายไหลเวียนคน
ขณะนี้ ประธานในพิธีนะครับได้สวด
ศักดิ์มงคลนำร้อยโทสุธรรมศักดาวงศ์ จากกองบิน ยี่สิบเอ็ด ประกอบด้วย เรืออากาศตรีจรินทองแสง เรืออากาศตรีวิทยาพลแก้ว
พ่อใครเอ่ย
กองพันสวนสนามที่หนึ่งจัดกำลังจากกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่หกมีพันโทครุชนบุญเทศเป็นผู้บังคับกองพันสวนสนาม
พ่อใครเอ่ยอยู่ข้างหน้าน่ะเห็นไหม
ร้อยโทอนันต์โพชัยแสงเป็นฝ่ายอำนวยการร้อยโทอาทร พิมพ์บัวมีและ
ปกป้องอธิปไตยนะคะ ยามศึกเรารบ ยามสงบเรา
เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ สนุกไหมครับ สนุกไหมครับ สนุกมาก ปีหน้ามาอีกนะครับ <laughs> เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆสนุกไหมครับ
นะคะ ซึ่งธงชัยเฉลิมพลเคลื่อนผ่านตรงหน้า
สนุกไหมครับ ว้าย
ขอเชิญแขกผู้เกียรติทุกท่าน
สนุกไหมครับ
ลุกขึ้นยืนเพื่อเป็นการแสดงความเคารพธงชัยเฉลิมพลโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ
สนุกสนุกไหมครับ โอ้โห นาวาน้อยตะเบะนะครับ เป็นพี่ทหารไปเลย บาย
เป็นผู้บังคับพัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
คณะบำรุงในนาม
สนุกไหมครับ
ส่วนหนึ่งวัดมณี
สนุกมากเลย คุณพ่อพามาดูนะครับวันนี้
สนามประกอบไปด้วย
<laughs> หลังจากเข้าไปถ่ายภาพให้บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งแล้วนะครับเนาะมื้อนี้เฮาก็จะมาอุดหนุนลูกชิ้นเพิ่นนะครับ อ่า ช่องจ่า OLE ครับ OLE Teerapong ลองลองพิมพ์ดูนะครับ เห็นไหม